พระบรมราชโองการ ประกาศแต่งตั้งประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่า โดยที่สภาผู้แทนราษฎร ได้ลงมติ เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลือกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ให้เป็นประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎรดังนี้ หนึ่ง นายวันมูหะมัดนอร์ มะทา เป็นประธานสภาผู้แทนราษฎร สอง นายประดิพัทธ์ สันติภาดา เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่หนึ่ง สาม นายพิเชษฐ์ เชื้อเมืองพาน เป็นรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สอง จึงแต่งตั้งให้ผู้มีนามดังกล่าว เป็นประธานและรองประธานสภาผู้แทนราษฎร ตามความในมาตรา หนึ่งร้อยสิบหก ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรนี้เป็นต้นไป ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นปีที่แปด ในรัชกาลปัจจุบัน ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ นายกรัฐมนตรี
เชิญนั่งครับ